สวัสดีครับ ที่นี่สวนริมทุ่งเพชรดีนะครับ ผมนายจิรวัฒน์เพชรดีหรือช่างคม เจ้าของร้านเพชรดีคอมพิวเตอร์เจ้าของหอเพชรดีนะครับ แล้วก็สวนริมทุ่งของพ่อนะครับ สวนริมทุ่งเพชรดีนี่อยู่ที่บ้านน้องแวงตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มาดูลูกไก่ครับกำลังน่ารักน่ารัก กำลังพากันมารอแสงแดด รออาบแดด อากาศมันหนาวมากครับ ลมแรงด้วยช่วงนี้
ฮัลโหล กำลังหลับ จะตากแดด ขอดูหนะครับพากันมานั่งอาบแดด แต่ก็อยู่ข้างในกรงนั่นแหละ แต่ว่าแดดส่องมานิดนึง ก็เป็นเขาตากแดดให้เขาแข็งแรงได้รับวิตามิน น่ารักมาก พากันอาบแดดนะครับ รอแดดเข้ามา ก็ช่วงนี้ยังไม่ปล่อย ก็ให้เขา แต่เขาก็รอให้แดดส่องมาถึง เพราะลมมันแรงมาก กลัว แพ้อากาศ ก็ตอนนี้ก็หยอดวัคซีนเลยนะครับ วัคซีนนิวคาสเซิล เดี๋ยวเขาก็ธรรมชาติของสัตว์นะครับ พอแดดออกมาก็มานั่งรอ นะฮะ โอเคดูความน่ารักของเขานิดหน่อย
มาดูลูกไก่ตอนกลางคืนเขาไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับ ดูพากันหากินแมลง นะครับ ก็เปิดไฟให้นะครับ อันนี้ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ก็ช่วงฤดูหนาวก็เลยเปิดไฟกลัวมันตาย ก็มีได้หลายรุ่นมารวมกันเลย ผมกะว่า2 เดือนผมจะปล่อยให้หมดฤดูหนาวก่อน ก็จะปล่อยให้ลงตามธรรมชาตินะครับ ก็อยู่ในทุ่งนาก็กลัวนก กลัวเหยี่ยวกลัวอะไรมากิน ก็ต้องให้โตกว่านี้ถึงจะกล้าปล่อย โตขนาดเท่าตัวนั้น ถึงจะปล่อย แต่พอดีว่าไอ้ตัวนี้มันเหลือตัวเดียว ก็ว่าจะให้มันโต พอๆกันก็ จะปล่อยลงไปเป็นกลุ่ม นะครับ รุ่นแม่รุ่นใดก็ขายไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 20 ตัว นะครับ ไก่งวงตัวผู้ 11 ตัวตัวเมีย 8-9 ตัวนะครับ ก็มารุ่นเล็กๆพวกนี้ ก็ต้องดูว่าจะโตกันเยอะขนาดไหน ก็เหลืออีกเยอะฮะ ยังฟักยังไม่หมด ไข่ก็ขายไปบ้าง ขายไปบางส่วน ฟักออกมาบางส่วนก็มีตายบ้างครับ บางตัวออกมาไม่แข็งแรงก็ อยู่ได้ไม่นานก็ตาย ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันเป็นวัฏจักร ทำไงไม่ได้ครับ ก็ถ้าไม่แข็งแรงก็ไม่รอด ก็เลี้ยงธรรมชาติ ไม่ได้อะไรมากมาย ตอนนี้ลูกนี่มีอยู่ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ทั้งตัวโตรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรวมกัน 16 ตัว ก็มี กำลังลูกเจี๊ยบๆเพิ่งฟักออกมาก็มีคือผมพอแม่มันฟักผมก็จะเอามาเลี้ยงอย่างนี้เลย คือก็ถ้าไข่มันฟักหมดผมก็จะเอาแม่มันไปอยู่กับเพื่อนมัน ถ้าจะให้มันกกไข่นานๆก็กลัวแม่พันธุ์จะโทรม นะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ